ปัญหาของคนที่น้ำหนักตัวมากๆ มีไขมันเกินเยอะๆ ร่วมกับผิวหนังเกินเยอะด้วยเนี่ย ก็ต้องมาเจอคุณหมอนะคะ ให้คุณหมอประเมิน กรณีที่เยอะเกินดูดไม่ไหวเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาการตัดหนังหน้าท้องร่วมด้วย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็มีเครื่องที่จะช่วยในการกระชับผิวหนังให้เร็วทันใจมากขึ้น ไม่ต้องรอเวลาหรือไม่ต้องรอร่างกายเราช่วยเองแล้ว เทคนิคการยกกระชับผิวหนัง อันนี้เราก็จะใช้เป็นเครื่องพลาสมาฮีเลียมนะคะ ตัวพลาสมาฮีเลียมเนี่ยจะปล่อยพลังงานเป็นก๊าซเฉื่อยร่วมกับพลังงาน อาร์ เอฟ ในการเข้าไปจับเส้นใยอิลาสติน แล้วก็เส้นใยคอลลาเจนนะคะ ให้เขาหดตัวขึ้นมาทันที ความร้อนเนี่ยก็จะร้อนสูงถึง แปดสิบห้า องศาเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะ select เฉพาะตัวเส้นใยพวกของผิวหนังอะค่ะ ไม่ให้โดนพวกเส้นประสาทหรือว่าออร์แกนที่สำคัญอื่นๆนะคะ หลังจากที่มันไปจับที่ตัวเส้นใยพวกนี้เนี่ย เส้นใยก็จะหดลงทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยกระชับขึ้นทันทีได้เลยค่ะ